คลิปนี้ยอมใจมาไกลถึงลาดกระบังเพื่อกินก๋วยเตี๋ยวขาหมูอาม่า บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ร้านนี้นะฮะไม่ยอมมาไกลขนาดนี้แน่นอน ซึ่งร้านนี้นะครับเขาจะขายทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขาหมูคือตามชื่อเลย แต่ส่วนคำว่าอาม่าเนี่ยก็คือมาจากอาม่าเป็นคนทำสูตรนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นคนขาย ก็คืออาม่าคนนี้อาม่าเนี่ยตัวจริงคือน่ารักมากนะทุกคนเขาแนะนำเราดีมาก คือยิ่งพูดแล้วเหมือนคิดถึงแม่เลย <laughs> ประมาณนั้นเลยนะ มาที่เมนูเด็ดกันหน่อยก๋วยเตี๋ยวขาหมู หลายคนเห็นภาพแล้วจะบอกว่าน่ากินมากใช่ครับทุกคนเราสั่งมาของจริงคือน่ากินสุดๆและกลิ่นหอมมาก และยิ่งถ้าไปเห็นตอนทำนะโอ้โหบอกเลยว่าจะน่ากินยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าเขาไม่ได้ฟิวชั่นกันแค่ด้วยเส้นกับเนื้อขาหมูนะทุกคน แต่เป็นการฟิวชั่นกันยันน้ำซุปอะเวลาทำเขาจะใช้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผสมเข้ากับน้ำขาหมูอีกครึ่งหนึ่งแล้วมันจะกลมกล่อมเข้ากันมากเพราะว่าน้ำขาหมูเนี่ยเขาใช้เป็นแบบน้ำพะโล้ต้มยาจีนมันจะหอมๆเค็มๆและผสมเข้ากับน้ำก๋วยเตี๋ยวที่มีความหวานๆนุ่มๆมันแบบโคตร work เลยทุกคนเชื่อป่ะคือเราชอบมากมันหอมละมุนมากๆส่วนตัวเนื้อนะฮะจะมีความนุ่มละมุนเพราะว่าเขาตุ๋นมานานกว่า3ชั่วโมงใครปวดฟันเนี่ยรับรองกินเมนูนี้ไม่มีความปวดฟันเลยเพราะมันนุ่มจริงๆ <laughs> เมนูที่ควรลองนะฮะทุกคนคือเมนู Special Mix คือเมนูก๋วยเตี๋ยวขาหมูนี่แหละแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูแบบใส่ทุกอย่างทุกคนคือเลือกได้เลยว่าจะเป็นต้มยำหรือเย็นตาโฟเครื่องจะแน่นๆมีทั้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งฮึกก๊วยเกี๊ยวปลาหมูสับเกี๊ยวทอดขาหมูและไข่พะโล้คือแบบจัดเต็มมากๆชามเดียวคืออิ่มและฟินสุดๆและแกปรุงมาแบบครบรสในชามเลยนะร้านนี้นะฮะบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวอาม่าซอยลาดกระบัง 14/1 เปิดทุกวัน 8 โมงถึง 4 โมงนะครับมาลองกันเด็ดมากๆ